สวัสดีครับผมโค้ชแมวครับวันนี้ผมจะมาแนะนำเทคนิคการเสิร์ฟลูกสั้น สำหรับผมแล้วมีอยู่ด้วยกัน3ข้อครับ ข้อที่1เมื่อเสิร์ฟไปแล้วลูกต้องเลียดเน็ตให้ได้มากที่สุดนะครับ ข้อที่2เราจะต้องเสิร์ฟให้ได้ทั้งมุมแบ็คแฮนด์และมุมโฟร์แฮนด์ของคู่ต่อสู้นะครับ และข้อที่3ข้อสุดท้ายการสะบัดข้อมือเมื่อเวลาสัมผัสลูกครับข้อที่1เมื่อเสิร์ฟไปแล้วลูกต้องเลียดเน็ตให้ได้มากที่สุดนะครับ ข้อที่2เราจะต้องเสิร์ฟให้ได้ทั้งมุมแบ็คแฮนด์และมุมโฟร์แฮนด์ของคู่ต่อสู้นะครับข้อ3ข้อสุดท้ายการสะบัดข้อมือเมื่อเวลาสัมผัสลูกครับ